ที่นี่คลินิกสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษ โรงพยาบาลสัตว์แห่งใหม่ NOVEL CMU ครับ สวัสดีครับ ผมนายสัตวแพทย์ทีปกรณ์เลิศวิชัยกุล หมอที นายสัตวแพทย์ประจำคลินิกสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษครับ สัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษก็จะเป็นสัตว์ในกลุ่มที่ไม่ใช่ของสุนัขและแมว ก็จะถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษทั้งหมดนะครับ ก็ รวมๆแล้วมีหลายกลุ่มด้วยกันเนาะกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับที่นิยมเลี้ยงกันบ่อยๆ ก็จะเป็นเช่นกระต่าย หนูแฮมสเตอร์นะครับเม่นแคระ sugar glider นะครับที่เจอกันบ่อยๆเนาะกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลานนะครับสัตว์เลื้อยคลานก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มของตระกูลงูงูสวยงามต่างๆตระกูลกิ้งก่าตระกูลตุ๊กแกหรือแม้กระทั่งเต่านะครับเต่าบกเต่าน้ำแล้วก็รับดูแลทั้งหมดนะครับ ส่วนที่สามก็คือตระกูลของสัตว์ปีกนะครับสัตว์ปีกก็จะเป็นนกสวยงามนะครับนก cockatiel นกเลิฟเบิร์ดนะครับนก sun conure เนาะหรือแม้กระทั่งสัตว์ปีกที่เป็นเป็ดหรือไก่นะครับแล้วก็รับดูแลเหมือนกันนะครับสุดท้ายก็คือกลุ่มของสัตว์น้ำนะครับก็ที่นี่ก็รับรักษาและดูแลเช่นเดียวกันครับแต่ในส่วนของสัตว์น้ำและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับก็จะมีห้องคลินิกสัตว์น้ำนะครับที่รับดูแลโดยเฉพาะครับ โรงพยาบาลสัตว์โนเวลของเรานะครับในหน่วยของคลินิกสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษเนี่ยก็จะมีหออภิบาลสัตว์ป่วยในนะครับที่ แยกออกมาจากสุนัขและแมวนะครับแล้วก็มีห้องที่แยกเป็นแต่ละกลุ่มของสปีชีส์เลยก็คือตัวของสัตว์เลี้ยงด้วยนมสัตว์ปีกแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานนะครับ
สำหรับสัตว์ที่จะได้รับเข้ามาอยู่ในหออภิบาลสัตว์ป่วยนะคะก็ประกอบด้วยสัตว์ที่มีภาวะวิกฤตต้องได้รับการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่เจ้าของไม่สะดวกป้อนยาป้อนอาหารนะคะทาง หน่วยคลินิก Exotic ของเราก็มีบริการเหล่านี้ด้วยค่ะ ห้องแรกนะคะก็คือห้องสำหรับกลุ่มสัตว์ mammal นะคะเช่นหนูกระต่ายนะคะของเราก็จะมีห้องเป็นเป็นห้องย่อยนะคะเป็นห้องห้องพักสำหรับสัตว์นะคะแล้วก็จะมีพื้นที่สำหรับการเดินแล้วก็วิ่งเล่นนะคะหรือว่าการออกกำลังกายค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้องสำหรับสัตว์ปีกค่ะก็จะมีเป็นกรงย่อยนะคะสำหรับ ให้สัตว์พักภายในนะคะสำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องสำหรับสัตว์เลื้อยคลานนะคะก็จะมีพื้นที่สำหรับวางกล่องอภิบาลนะคะแล้วก็คุมอุณหภูมิแล้วก็คุมความชื้นค่ะส่วนของห้องผ่าตัดนะคะก็จะมีสองส่วนด้วยกันก็คือห้องเตรียมตัวสัตว์ก่อนผ่าตัดนะคะแล้วก็ห้องผ่าตัดแล้วก็จะมีบริเวณพักฟื้นสลบค่ะ
ที่โรงพยาบาลสัตว์ NOVEL CMU ของเรานะครับหน่วยคลินิกสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษเนี่ยก็ให้บริการครบวงจรนะครับเริ่มตั้งแต่การรักษาทางอายุรกรรมนะครับหรือว่าศัลยกรรมทันตกรรมนะครับรวมถึงฝากรักษาสัตว์ป่วยหรือ admit นั่นเองนะครับในเรื่องของการวินิจฉัยนะครับในโรงพยาบาลของเราก็มีอุปกรณ์เครื่องมือที่สามารถตรวจวินิจฉัย exotic ได้ครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจเลือดนะครับตรวจเชื้อนะครับส่งผล Lab ต่างๆนะครับรวมถึงการวินิจฉัยทางรังสีนะครับไม่ว่าจะเป็น X-ray นะครับหรือ CT Scan ก็มีมีบริการทั้งหมดนะครับซึ่งช่วยในการวินิจฉัย สัตว์ exotic ได้อย่างดีนะครับที่นี่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือหากเจอเคสที่เป็นโรคที่ซับซ้อนนะครับเราก็มีอาจารย์ทางด้านเฉพาะทางของคลินิกพิเศษอื่นๆให้ได้ consult นะครับหรือปรึกษาเพื่อช่วยกันลงมาดูแลแล้วก็รักษาเคสได้ครับ ก็จะมีความแตกต่างกันไปในสัตว์แต่ละกลุ่มแต่ละสปีชีส์นะครับแต่ว่าจริงๆความลำบากที่แท้จริงอาจจะเป็นเรื่องของการให้ยาก็จะแตกต่างกับสุนัขและแมวเพราะว่าในสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยก็มีวิธีการให้ที่แตกต่างกันวิธีการป้อนที่แตกต่างกันน้องบางตัวเนี่ย ไม่สามารถที่จะให้ยาในรูปแบบเม็ดได้ต้องเป็นรูปแบบน้ำเท่านั้นหรือว่าบางตัวไม่สามารถกินยาได้เลยนะครับการให้ยาก็จะลำบากก็จะเป็นต้องเป็นรูปแบบฉีดเท่านั้นทีนี้เนี่ยก็จะเกิดสร้างความลำบากให้กับผู้เลี้ยงนะครับหรือเจ้าของนะครับก็สามารถฝากให้คุณหมอรักษาได้นะครับ
สำหรับเจ้าของนะคะหรือว่าผู้สนใจที่จะเลี้ยงสัตว์ในกลุ่ม Exotic นะคะอย่างสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการรู้จักความต้องการของสัตว์เหล่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะโภชนาการหรือความต้องการพิเศษอื่นๆค่ะจริงๆถ้าเขายังไม่ได้เตรียมความพร้อมที่จะรับสัตว์เข้ามาเลี้ยงเนาะอาจจะก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาอย่างแรกก็คือปัญหาเรื่องทุพโภชนาการเช่นไม่รับสารอาหารกลุ่มแคลเซียมหรือว่าพวกกลุ่มโปรตีนไม่เพียงพอค่ะทำให้ลูกสัตว์เจริญเติบโตผิดปกติไปได้ทำให้มีปัญหาก่อโรคขึ้นมาหรือ บางตัวอาจจะมีการ carry ตัวเชื้อหรือว่าเป็นพาหะของเชื้ออยู่แล้วเนาะที่ทำให้ที่ไม่ได้ก่อโรคในตัวสัตว์แต่ว่าก่อโรคกับคนเลี้ยง ดังนั้นก็เลยจำเป็นที่จะต้องเตรียมเรียกเตรียมความพร้อมก่อนที่จะรับน้องเข้ามาเลี้ยงไม่ว่าจะเลี้ยงสัตว์อะไรก็ตามเนาะก็ต้องศึกษาเนาะวิถีชีวิตทำความรู้จักสัตว์ชนิดนั้นก่อนว่าเขาต้องการอะไรเป็นพิเศษไหมบางทีอาจจะต้อง set mindset ว่าเขาเป็นสัตว์เนาะมันไม่ได้เหมือนไม่เหมือนกับคนเนี่ยค่ะ
สำหรับคลินิกสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษนะครับของโรงพยาบาลสัตว์ NOVEL CMU เปิดบริการทุกวันนะครับเวลา แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งก็จะมีอาจารย์แล้วก็คุณหมอนะครับที่เราให้บริการอยู่นะครับเนาะก็จะมีอาจารย์พรสวรรค์นะครับอาจารย์สาธิสาอาจารย์วรพงศ์นะครับหมอที่นะครับหมอแซนแล้วก็น้องพยาบาลอ้ำนะครับ พร้อมให้บริการอยู่นะครับผมหากมาใช้บริการนอกเวลานะครับหรือมีเคสกรณีฉุกเฉินก็สามารถติดต่อที่บริเวณห้องฉุกเฉินตรงหน้าตึกอาคารโนเวลได้เลยชั้นหนึ่งนะครับก็จะมีคุณหมอที่คอย standby นะครับเข้ามาเพื่อ รับเคสกรณีฉุกเฉินอยู่นะครับผม